สวีดัสสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราพบกับรายการนอนเซกันเอง ซึ่งวันนี้ ผมก็จะมา ถ่ายห้องให้ดู ซึ่ง ยังไงมันก็ยังรกเนาะ เนี่ยอะนี่ที่นอนผมก็มันก็ยังเล็กอยู่ แล้วก็อันนี้เป็นพัดลมของน้องผมนะ <coughs> ส่วนอันนี้เป็น ก็ ยังไง พัดลมตัวน้อยของผมนั่นเองนะพอเวลานอนผมก็จะเปิดไว้เนาะ แล้วคราวนี้มันก็ลมมันก็จะพัดมาทางนี้ ส่วนของน้องผมอ่ะก็จะพัดตรงไปเลย เพราะว่ามันเป็นพัดลมมันใหญ่ดูดิ แล้วก็ตอนนี้ ก็กี่โมงวะ ดูแป๊บ ชิบหายดูไม่ได้ ก็มานั่งกินมาม่านะเนี่ย มาม่าสำเร็จรูปที่ หลวงปู่เอามาให้เองหลวงปู่ก็เป็นพระนะครับ ก็ เฮ้ย นั่งแป๊บ เพียจิตและเพียใจ เพียที่นอนนะครับ สำหรับวันนี้อย่าลืมที่จะกดไลค์และกด subscribe ด้วยนะครับ อย่าลืมกด subscribe อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ